วันนี้ผมมาอยู่กับกระบะอีกแล้วคันแก่งของเรานะครับผม Ford Ranger นะครับผมกระบะมาตรฐานอเมริกานะครับผม 4 ประตูเกียร์ออโต้แน่นอนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมกล้องหลังมาให้จากโรงงานนะแล้วมีจอแยก represent กันไปเลยนะครับว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับผมในราคาไม่ถึง 400,000 บาทย้ำอีกรถไมล์170,000ไมล์กำลังดีแล้วเพราะดูแลรถมาดีมากๆนะเรียกว่าโอ้โหเขาดูแลรถมาสุดยอดเลยว่ะถูกใจเลยอะรถนี่แม่งไม่ต้องล้างเลยนะเว้ยเรียกว่าแบบโอ้โหแม่งมาถึงก็ตั้งขายได้เลยอะคอนโซลทุกอย่างดูแลมันเนี้ยบมากๆนะครับผม รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานSuperPรถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ปอมSuperPครับวันนี้กลับมาอยู่กับพวกเรานะครับผมกับโคตรถูกโคตรดีนะครับวันนี้ผมมาอยู่กับกระบะอีกแล้วคันแก่งของเรานะครับผม Ford Ranger นะครับผมกระบะมาตรฐานอเมริกานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับดูเลย 2.2 6 Auto 4 ประตูเกียร์ออโต้แน่นอนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมรถเป็นรถมือเดียวกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมเป็น Ford Ranger นะครับผมปี 2015 แท้แท้เกียร์ออโต้จากโรงงานและเป็นรถมือเดียว ไมล์แท้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมไมล์อยู่ที่ 171,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมตกปีวิ่งละไม่ถึง 20,000 โลเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ XLT นะครับผมสีที่เห็นตอนนี้นะครับเก็บมาเต็ม 100% นะครับผมจากลูกค้านะครับผมมีประกันชั้นหนึ่งมานะครับเขาเก็บมาให้เราแล้วเรียบร้อยเลยทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูในส่วนของฝากระโปรงรอยอาร์คอะไรต่างๆในตัวรถนะครับว่าเดิมว่าสวยว่าใสขนาดไหนแต่การันตีเลยว่าสวยจัดใสจริงนะครับผมตามไปเลยครับขุมพลังของมันนะครับก็จะเป็นเครื่องดีเซล 2,200 ซีซีนะครับเดิมจากโรงงานไม่มีการ remap ไม่มีการแฟลตกล่องไม่มีการแต่งซิ่งอุด EGR ใดๆมาทั้งสิ้นเลยนะครับผมสำหรับคันนี้รถมือเดียวรถบ้านใช้งานนะครับผมโอเคครับคานไม่เคยมีสไลด์มาอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวอักษรอยู่ครบหัวน็อตอะไรต่างๆนะครับผมในการไฟหน้าอะไรเนี่ยอยู่ครบหมดไม่มีการไขอะไรเกิดขึ้นตา Ford ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานแต่หัวน็อตมีการไขเกิดขึ้นไม่ต้องโกหกกันแต่อย่างไรนะครับผมประกันชั้นหนึ่งนะครับไขเพื่อเป็นการเก็บสีทั้งคันตามมาตรฐานของศูนย์ประกันชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่ตัวรถดูไม่มีการจิกอะไรทั้งสิ้นตา Ford ทุกอย่างเดิมๆปลายหน้ามีจิกไหมเดิมๆเดิมๆจากโรงงานมาทุกอย่างอาทุกอย่างอยู่ครบหมดลูกศรเดิมๆจากห้างนะครับผมรถเดิมๆรถสวยรถใสไม่มีจิกทำสีมาเหมือนว่าไม่มีจิกชนหนักแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมฝาหน้านี่ก็กิ๊บกิ๊บยกเว้นการถอดแกะมานี่ ตัว L อยู่ครบหมดนะครับผมดูซอกในเห็นไหมโอเคเดิมๆจากโรงงานไม่มีการเก็บงานเกิดขึ้นทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานหน้าเดิมจากโรงงานเดี๋ยวไปดูบานอื่นต่อเลยครับประตูขวาบานคนขับเดิมยาเดิมจากโรงงานนะครับไร้การแก้งานทุกอย่างจุดตัดคมๆใสๆกิ๊กๆรอยตัดด้านล่างไม่มีการเปิดชนอะไรมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมแก้มโอเคไขเก็บ fitment ไขเก็บจากประกันชั้นหนึ่งมานะครับผมแต่ว่าไม่มีการอันนี้คือแก้มนะไม่ใช่ประตูนะแก้มคือตรงนี้โอเคไขเก็บงานมาแต่ประตูเนี่ยเดิมหมดนี่มาประตูไม่มีการไขประตูใดๆเกิดขึ้นนะครับผมนี่แผ่นเพจของ Ford จะเป็นสติ๊กเกอร์อยู่ข้างตัวรถแบบนี้นะครับผมที่จะบอกเลขตัวถังของรถนะครับกล้าดูงูกล้าโชว์อยู่แล้วนะครับผมตามมาตรฐานของเราSuperPรถมือ2นะครับผมรถแบบนี้ถึงจะเข้ามาโชว์ที่มาหาพวกเราได้นะครับชอบรถแบบนี้นะครับผมรีบโทรหาผมได้โดนเบอร์เดิมเลยครับ081ครับ619 6377ครับผมผมSuperPครับดีรับผู้สายทุกข้อความอย่างเช่นเคยครับผมลืมบอกอย่างลืมเมื่อกี้ลืมโชว์ลูกค้านี่ประตูหลังไม่มีการไขใดเกิดขึ้นทั้งบนและล่างเลยไม่มีการไขไปดูต่อเลยบานประตูขวาหลังเดิมเช่นกันนะครับผมจากโรงงานรถสวยไร้การแก้งานจากภายในจุดตัดทุกอย่างคมๆทุกสัดส่วนกลมๆทุกชิ้นนะครับผมไปกลมจริงไหมกระดูกงูกล้าเปิดนะครับตามช่องทางนะครับผมชอบรถแบบนี้นะครับผมมาหาเราได้เลยนะครับที่SuperPรถมือสองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับผมเข้าไปเลยนะครับชอบแล้วนะอยากจะส่งเอกสารมาให้ชมส่ง location นะครับผมเพื่อจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับมาได้เลยครับที่ Line แอดนะครับ @super-p นะครับผมอย่าลืมแอดนะครับผมจัดเข้ามาแล้วก็จะข้อความจะมีรถ turn อะไรใดๆนะครับผมทักมาหาผมได้เลยนะครับผมตอบเองทุกข้อความครับ XLT ตอนออกห้างเนี่ยมีแถม option มาให้นะผมคือมีกล้องหลังมาให้จากโรงงานนะแล้วมีจอแยกเดี๋ยวค่อยไป preset ต่อในรถแล้วกันแต่เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนเป็นไงดูความเดิมของรถก่อนแล้วกันเนาะเดิมๆจากโรงงานนะครับ mark อยู่ครบจุดตัดทุกอย่างคมๆกลมๆทุกจุดนะครับผมมีการขนหนักมาไหมแวบโอเค รถเดิมนะครับรอนกระบะทุกอย่างไม่มีการขนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับผม mark ด้านหลังซ้ายทุกอย่างเดิมๆครบๆกลมๆทุกสัดส่วนจุดตัดคมๆโอเคเดิมบางนางบวชจัดไปครับประตูซ้ายเช่นกันยาเดิมจากโรงงานเป๊ะๆนะครับผมจุดตัดคมๆทุกสัดส่วนอยู่ครบหมดนะครับผมแก้มขวาแกะแก้มซ้ายไม่ต้องรอดนะครับผมแกะมาแต่ว่าเดิมนะครับประตูไม่มีการไขใดๆเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะแวะประตูหลังเลยโอเคไม่มีการไขใดๆเกิดขึ้นทั้งบนและล่างนะครับผมส่วนกระดูกงูไปทุกสัดส่วนเลยนะครับผมไร้การชนไร้การเก็บงานอย่างแน่นอนนะครับผมจากภายในหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับผมชอบรถคันนี้รีบเลยนะเพราะว่าราคาเนี่ยลืมเปิดไปนะให้แบบเล้าสุดๆเลยวันนี้ไม่ถึง 400,000 บาทนะครับกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ปี 2015 แท้โรงงานไม่มีการล่าจดนะครับ 499,000 บาทนะครับผมซื้อสดไม่มีการบวก VAT นะครับผมรถเราซื้อเจอเจ้าของเก่าทุกคันนะครับผมไม่มีการเล่นรถประมูลแต่อย่างไรนะครับผมจัดไฟแนนซ์ต้องนำเงินมาไหมไม่ต้องเลยนะครับผมรวมถึงโปรโมชั่นที่มีการใส่แม็กยางเลือกเองได้นะครับผมแล้วก็วิทยุ Android ออกรถ0 บาทได้ในโปรโมชั่นได้เลยนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะครับจุดตัดทุกอย่างคมๆทุกอย่างเดิมๆแบบนี้การสวนส่วนนะครับรายงานรถให้ลูกค้าดูเหมือนรายงานให้พ่อค้าดูนะครับผมสำหรับมาตรฐานสมัยใหม่แบบนี้นะครับผมที่SuperPเลือกทำให้ท่าน นะครับจัดไปครับชอบ399ผ่อนอยู่แค่เดือนละประมาณ 8,000 บาท ตอนออกรถ1 บาทไม่ต้องนำมานะครับผมตกผ่อนวันละแค่เท่าไหร่เอง200 กว่าบาทนะครับผมได้กระบะ4ประตูเกียร์ออโต้สูงแท้โรงงานผมว่าแบรนด์อื่นทำให้พี่ไม่ได้รวมถึงคันอื่นด้วยดีกว่าได้สวยขนาดนี้ได้สีขาวยอดนิยมแบบนี้ในราคาแบบนี้รีบด่วนๆครับรถเทิร์นเราไม่ขายแพงจัดไปครับออปชั่นของ XLT เราตามเข้าไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมต้องบอกว่ากระบะอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของเล่นจะไม่ค่อยเยอะนะจะไม่มีพวก push start อะไรมาหรอกเพราะว่าพวกอเมริกานะมันชอบแบบความดิบๆอะไรอยู่แล้วนะครับผมแต่เรามาดูพวกแผงข้างอะไรเนี่ยเนี้ยบๆจากโรงงานนะผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นประตูไฟฟ้ามีให้4บานครบอย่างเช่นเคยเหมือนรถญี่ปุ่นอย่างเช่นกันนะครับผมพับกระจกข้างไฟฟ้ามีให้นะครับผมรวมถึงปรับกระจกข้างไฟฟ้ามีให้ครบหมดเลยนะครับเรือนไมล์นะครับ 171,000 กิโลเมตรนะครับผมตามที่บอกไปนะครับผมไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นตามมาตรฐานพวกเรานะครับผมรถเข้าศูนย์ทุกระยะทางนะครับ XLT อย่างแน่นอนนะครับผมมีแถมกล้องหลังให้ที่บอกไปนะครับผมก็จะมีกล้องเล็กเสริมมาให้ตรงนี้จากโรงงานนะครับผมรวมถึงที่ปรับกระจกไฟฟ้าที่บอกไปเนี่ยคือ XLT แน่นอนนะครับผมวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับผมต่อบลูทูธเข้ามือถือได้รับสายโทรศัพท์ได้นะครับผมไม่ชอบอย่างที่บอกไปเดี๋ยวใส่วิทยุ Android เอาไปให้1ชุดใหญ่นะครับผมเลข present กันไปเลยนะครับว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับผมในราคาไม่ถึง 400,000 บาทย้ำอีกทีนึงและรถสวยจัดๆแบบนี้ผมว่า ผมไม่ได้ขายรถเน่าด้วยแล้วคันนี้เนี่ยราคาแบบเร้าใจแน่นอนนะครับผมมาสิสมุดคู่ประกันการบริการอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะตัวรถออกมาเมื่อวันที่ 23 03 2558 ก็คือปี 2015 ที่ผมบอกไปนะครับผมเรียกว่าทุกอย่างอยู่ครบหมดนะเล่มเริ่มทุกอย่างครบหมดเลย 2 เล่มที่มีมาให้แมนนวลใบรับประกันรถยนต์ยังมีให้ครบหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่รู้คนอื่นให้หรือเปล่านะครับแต่ผมให้นะครับผมออกรถไปแล้วนะครับผมรับประกันรถให้นะครับผม1 ปีเต็มหรือ 35,000 กิโลเมตรนะครับที่ศูนย์ Ford นะครับผมทั่วไทยไปได้ทั่วไทยเลยจะไปเสียที่ไหนจะเป็นอะไรไม่เป็นเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับผมรับประกันดูแลให้นะครับผมรวมถึงก่อนออกนะของเหลวต่างๆนะผมไม่เป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะผมคันนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนที่บอกไปลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้น้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมไปดูฝีเย็บเบาะอะไรต่างๆกันหน่อย รถไมล์170,000ไมล์กำลังดีแล้วเพราะดูแลรถมันดีมากๆนะเรียกว่าโอ้โหเขาดูแลรถมาสุดยอดเลยว่ะถูกใจอะรถนี่แม่งไม่ต้องล้างเลยนะเว้ยเรียกว่าแบบโอ้โหแม่งมาถึงก็ตั้งขายได้เลยอะคอนโซลทุกอย่างดูแลมันเนี้ยบ มากๆนะครับผมขอติเลยแล้วกันหนึ่งอย่าง ฟิล์มเน่าเน่ามากนะครับผมแต่ว่าเรื่องฟิล์มเนี่ยลูกค้าท่านใหม่หรือพี่ๆที่ดูอยู่เนี่ยมาเลือกเอาเองนะครับผมจะเอาหน้า 40 60 ข้าง 80 มาเลือกเอาเองเลยนะครับผมแต่อื่นๆแล้วเนี่ยเนี้ยทุกสัดส่วนจริงๆว่ารถแบบแม่งเหมือนออกมาจาก car care เลยอ่ะเขาทำ car care ป่าวะแม่งเนียนกิ๊บดูหลังคาเลยกิ๊บทุกสัดส่วนเลยจริงๆไม่มีส่วนใดให้ต้องติเลย เนียบเนียบ กิ๊บกิ๊บจากโรงงานดูแผงข้างทุกอย่างรถเหมือนเราล้างเองเลยอ่ะเนียนจริงว่ะเบาะเบอะฝีเย็บเนียบทุกสัดส่วนเลยจริงๆอ่ะ ดูดิเนียบจริงป่ะ อึ๊บ ไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวใส่ไปให้ครับแม่แยงยางไหลไขล้อทุกอย่างต้องมีครบนะครับผมตามมาตรฐานเราเนาะรถมือเดียวไม่แท้ออกให้วันที่นี่2ปี2015จดทะเบียนที่8พฤษภาคม58จัดไปครับสำหรับคันนี้ 399,000 บาทนะครับผมราคาถูกเร้าใจขนาดนี้นะครับผมเอารถเน่ามาขายเปล่าเอารถขับไม่ดีมาขายหรือเปล่าเดี๋ยวไป test กันแต่อย่าลืมนะรับประกันให้1ปี 35,000 โลที่ Ford ทั่วไทยไปลองขับไปเลยครับอย่าลืมนะ4 wheel ยังอยู่นะครับอีก2คันนะครับผมชอบแบบไหนเอาแบบนั้นไปนะแต่คันนี้พิเศษสุดๆเลยจริงๆที่ไม่ถึง 400,000 บาท399 459 499 แต่วันนี้ไปลองคันที่ถูกที่สุดทั้งในเว็บทั้งในร้านเราไปเลยครับ ลูกค้านะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาเลยนี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะผมเลขไมล์ครั้งต่อไปที่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ 175,000 โลนะครับเลขมาที่ตัวรถ 171,000 กิโลเมตรไปเลยไปลองกันได้เลยครับอยู่บน Ranger นะมาอีกแล้วนะครับผมเป็นปี 2015 แท้ๆนะครับผมเครื่อง 2,200 ซีซีนะครับเกียร์ออโต้ มาอีกแล้วราคานี้เมื่อกี้เปิดไปว่า 399 งงเลยเกียร์ธรรมดายังขายราคา แทบจะแพงกว่านี้เลยนะรถ turn เข้ามานะครับผมหน้าร้านซื้อสดไม่บวก VAT เหมือนเดิมนะครับในราคา 399,000 บาทซื้อสดโอนฟรีนะครับผมส่วนจะผ่อนไฟแนนซ์ก็0 บาทรับรถได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้เรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสบายๆแล้วครับผมเหลือเงินจังไหวพูดอย่างนี้ดีกว่านะปี 2015 เครื่อง 2002 4 ประตูเกียร์ออโต้ 4 wheel สีเต็ม 100% จากลูกค้าโอ้โหเรียกว่าพร้อมๆอ่ะไม่มีอะไรต้องทำแล้วขับดีมากๆด้วยเพิ่ง turn มาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมไปดูกันว่าขับเขิบเป็นยังไง22อืดใครบอกอืด สบายสบายนะสำหรับ Ford Ranger เครื่อง 2002 ตัวนี้ก็วิ่งสบายอยู่แล้ว และถ้าวิ่งในเมืองก็จะประหยัดเขาก็เคลมมาเลยนะเป็นเครื่องสมัยใหม่แล้วเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ก็ ไม่มีการเยิ้มไม่มีอะไรมาทั้งสิ้นนะครับผมไม่เคยแต่งซิ่งไม่เคย remap ไม่เคยแฟดกล่องเดิมๆจากบ้านเลยนะครับผมตัวรถนะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างมาเลยนะครับผมลูกค้าก็เบื่อแล้วปี 2015 ปี 2023 8 ปีก็ อยู่ในช่วงระยะเวลาที่จะสมควรจะเปลี่ยนรถพอดีนะครับผมก็เอามาเชิญที่ร้านเราได้ สบายๆนะครับผม XLT นะตัวนี้ หน้าจอทุกอย่างมีมาให้ครบหมดนะครับผมอ่ะเหมือนเดิมแล้วกันใครไม่ชอบแบบนี้อยากใส่วิทยุ Android เดี๋ยวจัดให้นะครับผมพร้อมแม็กยางนะครับผมค่าเก็บค่าจัดค่าโอน 15,000 บาทเราจัดให้ 1 ชุดใหญ่เต็มๆนะครับผมแต่ก็ชอบแบบนี้รับไปเลยนะครับราคาไม่ถึง 400,000 บาทแต่ตัว 15,000 ที่พูดไปเนี่ยสามารถนะรวมไปในยอดจัดได้นะครับผมก็เรียกว่าเอารถ0 บาทได้อยู่ดีสำหรับคันนี้นะครับผมหรือคันไหนก็แล้วแต่เรียกว่าเราทำให้ได้สบายมากๆเลยนะครับผม399ผ่อนตกเดือนเท่าไหร่คำถามประจำอุ้ยคันนี้ทำดอกพิเศษได้ด้วยดอกสตาร์ที่ 2.59% นะครับผมคันนี้สามารถทำได้นะครับส่วน A399 ฟรีดาวนะครับผมถ้าผ่อนอยู่60 งวดนะจะตกอยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับผมเป็น8ต้นๆเลยนะครับผมก็เรียกว่าสบายๆสำหรับรถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงแท้โรงงานนะครับผมและคันนี้เรียกว่าเดิมๆไม่มีแต่งอะไรเลยสักแอะเดียวเลยนะครับผมรถเดิมๆจากห้างเลยนะครับลองเกียร์แล้วเมื่อกี้ลองเร่งออกมานิดนึงแล้วเนาะเดี๋ยวไปลองดูช่วงล่างที่โค้งข้างหน้ากันสักเล็กน้อยว่าเป็นยังไงบ้างแต่ช่วงล่างโอเคมากเลยนะ ไม่กงไม่แกว่งไม่มีดังเลยอะตามมาตรฐานเลยเข้าโค้งหรือเข้าคู โอเค โอเคไม่ยงไม่โยนไม่อะไร กิ๊บ เนี้ยบเดิมจากโรงงานครับคันนี้นี่การันตีได้เลยยิ่ง body นะสวยอย่างที่บอกมีแกะฝาหน้านิดเดียวเก็บสีนะครับผมประกันชั้นหนึ่งมันทำแบบนี้อยู่แล้วตามไปสรุปด้านล่างกันอีกสักเล็กน้อยครับผมสำหรับ Ford Ranger ตัวนี้ตามไปดูเลย4ประตูออโต้นะอย่าลืมนะจัดไปครับ ก็บอกเลยนะครับผมที่มันไม่ขายแพงเนี่ยผมให้ที่นี่ที่เดียวนะครับผมที่โคตรถูกโคตรดีSuperPรถมือสองของเรานะครับราคาหน้าร้านผมตั้งอยู่ 429,000 บาทนะครับสำหรับผู้ชมที่อยู่ในกล้องนี้อยู่ในรายการตอนนี้นะครับผมให้ไปเลยนะครับ 399,000 บาทนะครับผมกระบะ4ประตูกระบะเกียร์ออโต้กระบะเมกาสายพันธุ์ยุโรปนะครับผมวันนี้มีมาให้ท่านได้จับจองกันแล้วนะครับผมซื้อสดไม่มีการบวก VAT นะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องนำเงินมานะครับ0 บาทรับรถได้ทันทีนะครับผมรวมถึงการมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับการเปลี่ยนวิทยุ Android และเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กลูกค้าเลือกเองได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมชอบคันนี้นะครับโทรไปเลยตรงที่เบอร์เดิมนะครับ 081-619-6377 นะครับผมปอม SuperP ครับยินดีรับสายทุกข้อความอย่างเช่นเคยนะครับผม3ช่องทางสำหรับวันนี้นะครับที่ทำการติดต่อพวกเราได้นะครับผมทาง YouTube นะครับ Facebook นะครับและก็ TikTok นะครับผมเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์พวกเรานะครับกด Subscribe กดแชร์ให้ดีสุดนะครับสั่นกระดิ่งและปัดซ้ายทาง TikTok เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานSuperPรถมือ2ทุกท่านด้วยนะครับผมขออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมไลน์ของเรานะ @super-p เข้าไปแล้วทักกันได้เลยครับผมวันนี้บอล SuperP ครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.